สวัสดีค่ะวันนี้ช่องข่าวสดใหม่ทันใจได้มาอัปเดตข่าวใหม่ให้ท่านผู้ชมอีกแล้วนะคะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะไม่พลาดข่าวใหม่ๆทางทีมงานของเราจะอัปเดตให้ทุกวันนะคะ มารีน่าเตือนครั้งสุดท้ายเว็บตัดต่อรูปโป้โยงพี่เขยป๊อกภัสสรกรนิ่งมาตลอดขอตอบโต้บ้างสำหรับมารีน่าสอดานันบาเลนซิเอกาน้องสาวของมากกี้ราศีที่ล่าสุดเจ้าตัวออกโพสต์ข้อความพร้อมภาพลงในไอจีขอเตือนเว็บไซต์ที่ชอบเขียนบิดเบือนข้อมูลเรียกยอดไลค์หากพบเจออีกเรื่องนี้ถึงศาลแน่ โดยเธอโพสต์ภาพที่ถูกเว็บดังกล่าวตัดต่อพร้อมเผยว่าสวัสดีค่ะหลังจากที่ได้ใช้เวลาทบทวนมาพอสมควรน่าขอใช้พื้นที่ตรงนี้ในการพูดถึงเรื่องนี้หน่อยนะคะจะเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายเพราะถ้ามีอีกจะขอดำเนินเรื่องตามกฎหมายเท่านั้นค่ะ ในส่วนขององค์การตัดต่อรูปเซ็นเซอร์ภาพทำให้เกิดการเข้าใจผิดได้รวมถึงการเขียนข่าวโยงถึงพี่ป๊อกตลอดเวลาที่ผ่านมาน่าได้ปล่อยผ่านและมองข้ามเรื่องนี้ด้วยความที่น่ามองว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระและไม่มีมูลความจริงอะไรเลย แต่ตอนนี้น่าคิดว่ามันไม่สามารถปล่อยผ่านได้แล้วค่ะน่าขอพูดตรงๆนะคะตอนนี้ที่หลานหลานโตและรู้เรื่องทุกอย่างการจั่วหัวข่าวโยงพี่เขยในแง่แปลกๆแบบนี้น่าคิดว่าไม่เหมาะสมและผิดจรรยาบรรณค่ะ ไม่เข้าใจว่าต้องการจะสื่อในทางไหนนะคะแต่จากที่เห็นคิดว่าแค่ต้องการเรียกความสนใจหรือเป็น clickbait เพื่อที่จะให้คนเห็นเยอะๆโดยไม่ได้คำนึงถึง consequences อะไรเลย น่าเข้าใจค่ะว่าการเป็นบุคคลสาธารณะ Public Figure จะมาพร้อมสิ่งเหล่านี้การบิดเบือนเนื้อหาเพื่อความบันเทิงต่างๆแต่อยากให้ทุกอย่างมีขอบเขตตามความเป็นจริงหน่อยเรื่องครอบครัวเป็นเรื่องเซนซิทีฟสำหรับน้ามากค่ะน่าหวังว่าการออกมาพูดในครั้งนี้จะทำให้คนเข้าใจในส่วนของน้ามากขึ้นนะคะและมีการระมัดระวังในการเขียนข่าวหรือจั่วหัวข่าวมากขึ้นขอบคุณมากๆค่ะขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมข่าวสดใหม่ทันใจของพวกเราอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ